สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะยิ้มจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมคอนโดมิเนียมค่ะในโครงการฮอลล์มาร์คแจ้งวัฒนะค่ะโครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะโครงการอยู่ในแหล่งทำเลเศรษฐกิจเลยค่ะห้อมล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะค่ะ Impact เมืองทองธานีโลตัส บิ๊กซี แมคโคร แจ้งวัฒนะค่ะ อยู่ใกล้กับศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ และโรงพยาบาล World Medical Center ค่ะ และรองรับการเดินทางผ่านรถไฟฟ้าในอนาคตค่ะ ภายในบริเวณโครงการเขาออกแบบมาเพิ่มเติมความน่าอยู่ด้วยความร่มรื่นของพื้นที่สีเขียวค่ะ มีระบบรักษาความปลอดภัยรปภ กล้องวงจรปิดเข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access ค่ะ มีพื้นที่ส่วนกลางสวนหย่อม Jogging Track ค่ะ พร้อมกับ Fitness สระว่ายน้ำไว้คอยบริการลูกบ้านนะคะสำหรับในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามยิ้มไปดูกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะยิ้มอยู่ที่ห้องหมายเลข สี่เจ็ดทับหนึ่งแปดหนึ่ง ค่ะ อยู่ที่อาคาร บี ชั้น แปด ของโครงการนะคะ ภายในห้องมีขนาด ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องที่มีการ built-in ไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพร้อมอยู่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในจะสวยน่าอยู่แค่ไหนตามยิ้มมาเลยค่ะ ภายในห้องค่ะมีการ built-in ไว้แล้วบางส่วนพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์บางส่วนนะคะ แล้วมีการแบ่งแยกนะคะในแต่ละโซนนะคะกับ space ในห้องเรียกว่าลงตัวเลยแหละค่ะ เข้ามานะคะบริเวณแรกค่ะจะพบกับห้องนั่งเล่นนะคะพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ built-in ไว้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เก็บของหรือว่าตู้เก็บรองเท้านะคะ ชั้นวางทีวีและโซฟาค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเพิ่มเติมกับเครื่องใช้ไฟฟ้า และก็เข้าอยู่ได้เลยค่ะ บริเวณห้องนอนค่ะ มีกระจกบานสไลด์นะคะ กั้นพื้นที่แยกเป็นสัดส่วนค่ะ พร้อมกับนะคะมีเตียงนอนและเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้า พร้อมฟูกนะคะ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ถัดเข้ามาภายในตัวห้องค่ะ มีการ built-in นะคะเคาน์เตอร์ครัว พร้อมกับซิงค์ล้างจานค่ะ แล้วก็ตู้เก็บของค่ะ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวค่ะ ขณะที่ทำอาหารนะคะ กลิ่นจะรบกวนภายในห้อง เพราะเขามีการติดตั้งประตูกระจกบานสไลด์ ปิดกันกลิ่นเข้าไปรบกวนภายในห้องค่ะ มีห้องน้ำนะคะ เป็นหนึ่งห้องน้ำค่ะ มีการกั้นพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ บริเวณห้องครัวค่ะ เชื่อมไปยังระเบียงนะคะ มีประตูกระจกบานสไลด์กั้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ในการตากผ้าหรือพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ
การเดินทางไปยังฮอลล์มาร์ค แจ้งวัฒนะ เริ่มต้นบริเวณฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีแจ้งวัฒนะ สอง ขับตรงไปบนถนนแจ้งวัฒนะ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้าย เข้าซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับต่อมาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร จุดหมายจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากเป็นเจ้าของห้องสวยห้องนี้ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามผ่านทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายที่จะคอยแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากที่นี่แล้วค่ะ ยังมีบ้านเดี่ยว บ้านทาวน์โฮม และคอนโดมิเนียม ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ